เพื่อนตอนนี้ผมมากับเจ้ารองเท้าคู่ใหม่นะครับ ที่จะใช้ในการเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็สายลุยนะครับวันนี้มาเป็นของ Hoka รุ่น Hoka Para อยู่ในซีรีส์ Hoka one one นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันก็ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในรุ่นไหนบ้างนะแต่ว่าในซีรีส์รุ่นนี้คือผมเคยใช้ที่เป็นรองเท้าหุ้มข้อของเขาแล้วรู้สึกว่า happy มากๆนะก็เลยก็เลยตัดสินใจถอยมาซึ่งเดี๋ยวมันจะใช้ในการเดินทางที่แบบ คู่เดียวเที่ยวทั่วโลกอะไรประมาณนี้คือใช้แบบว่าดูเป็นลุยน้ำได้ลุยแคมปิ้งได้แล้วก็ใช้สำหรับแบบเวลาที่เราเข้างานสังคมเข้าร่วมกิจกรรมในเมืองได้ก็ไม่ดูเคอะเขินจนเกินไปคู่นี้นะครับก็จะมีหลักๆส่วนประกอบหลักๆก็จะมีที่มันเป็นพื้นยางนะครับ ซึ่งตรงนี้บอกเลยว่านุ่มนวลมากแล้วก็มีการดีไซน์ที่แบบสายลุยนะเห็นไหม คล้ายๆของตัวรุ่นใหญ่ที่ผมเคยใส่เลยนะตัวนี้ค่อนข้างออกแบบมาได้ดีนะครับแล้วก็ด้านบนขึ้นมาจะมาเย็บเป็น เหมือนลักษณะของหนังคล้ายๆหนังนะแต่ไม่ใช่หรอกแล้วก็ เป็นเหมือน sandal รองเท้าที่แบบรัดส้นนะครับแล้วก็ มีพื้นด้านในที่เป็นแผ่นเหมือนแผ่นรองด้านในแบบนี้ ซึ่งสัมผัสด้านในเนี่ยมันจะลื่นมากเลยนะครับ เนี่ยเวลาสวมใส่ก็จะไม่ค่อยติดขัดรวมถึงเขาเย็บติดติดด้านในมาด้วยนี่ ลื่นหมดเลยเพื่อเวลาสวมใส่จะได้ไม่รู้สึก ติดขัดเวลาใส่เวลาสวมมันจะใส่ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ช่องที่เอานิ้วสอดตรงนี้ถูกใจมากปกติทำกันมาเล็กๆอันนี้นิ้วใหญ่ๆของผู้ชายอย่างนี้นะครับ ก็ ใส่ได้ง่ายๆเห็นไหมเวลาที่เราดึงสวมใส่รวมถึงข้างหน้าเช่นกัน ใส่ง่ายนะครับแล้วก็เชือกไม่ต้องใช้แล้วใช้เป็นแบบรูด นะสลิงรูดเอาแบบนี้ซึ่งสามารถใส่มือเดียวได้เลยนะครับนี่แต่พอดี ต้องใส่รองเท้าด้วยนะครับเนี่ย รัดให้แน่นแล้วก็ตัวสายสลิงตัวนี้นะครับมันก็จะไปร้อยกับ ชุดด้านหน้าทำให้เพื่อนๆสามารถถอดใส่ได้อย่างรวดเร็วรวมถึงไม่ต้องมานั่งสนใจว่า เชือกจะหลุดไหมหรือไม่หลุดก็ใช้เป็นแบบระบบล็อกแบบนี้ผมว่ามันสะดวกดีนะครับพื้นด้านในครับออกแบบเป็นแบบ ลวดลาย ยึดเกาะถือว่ายอดเยี่ยมแล้วมีปั๊ม แบรนด์ Hoka one one ด้านในด้วยแล้วก็พื้นข้างใน นุ่มนิ่มนะครับแล้วก็การงอรองเท้าทำได้ดี ไม่รู้สึกอึดอัดเหมือนรองเท้าเดินป่าที่มีพื้นแข็งนะครับตัวนี้ ยืดหยุ่นสามารถใช้งานได้เขาเรียกว่าไง รอบด้านนะครับฉะนั้นใครที่ชื่นชอบรองเท้าสไตล์ที่เขาเรียกว่าหนึ่งคู่เนี่ยใช้ได้ทั่วไปเลยผมแนะนำว่าเจ้า Hoka รุ่น one one รุ่น Hopara ตัวเนี้ยถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่คิดว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับสายเดินทางแคมปิ้งท่องเที่ยวเดินในเมืองก็ได้นะครับหรือด้วยดีไซน์ของมันก็ สวยนะอีกอย่างหนึ่งรองเท้าลักษณะนี้เพื่อนๆซื้อไปเนี่ยถ้าเราไปใส่ถุงเท้าดำด้านใน มันก็ดูเป็นรองเท้าผ้าใบเลย เพราะว่าด้านในถึงแม้อันนี้มันจะเห็นเนื้อเราใช่ไหมเท้าเรานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ถุงเท้าดำด้านในปุ๊บ มันก็จะดูเหมือนเป็นรองเท้าผ้าใบหนึ่งคู่ ซึ่งสะดวกมากถ้าเราไปลุยป่าลุยฝนตากแป๊บเดียวก็แห้งเพราะว่าวัสดุตรงนี้มีแค่ที่มันน่าจะเปียกก็คือไอ้เจ้าผ้าชิ้นนี้ กับที่ผ้าที่อยู่ด้านใน ซึ่งก็บางมากก็คิดว่ามันน่าจะไม่นานนะครับก็สามารถที่จะแห้งได้นะครับแล้วก็หน้าตาเขาดีไซน์มาดูสิวางไว้ก่อนเหมือนทรงแบบสไตล์สายลุยแบบมินิมอลนะคู่เดียวเที่ยวได้ทั่วไปแล้วก็เวลาเก็บพับห้อย มันก็ไปได้ดีนะครับ แต่ราคาก็สุดยอดอยู่เหมือนกันเดี๋ยวลองไปดูในลิงก์นะเพราะว่าหลายที่ก็ราคาไม่เท่ากันก็ลองมาดู
ลองใส่เจ้า
ซึ่งตัวนี้ Hoka รุ่น Hopara นะครับ Hopara ตัวนี้นะครับให้เพื่อนๆดูนะก็เป็นรองเท้าสไตล์ adventure นะนี้ผมได้มาซื้อเองนะแล้วก็รู้สึกว่ามันทำงานได้อรรถประโยชน์เยอะดีแล้วก็หน้าตาดูเท่ๆดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมายนะครับก็มันจะมีตัวปุ่มล็อกตรงนี้ ซึ่งไอ้ปุ่มล็อกตรงนี้จะมีหน้าที่ในการบีบกดก็คือ ล็อกสายเปิดสายบริเวณตรงนี้นะครับซึ่งง่ายมากไม่ต้องใช้ระบบเชือกอีกต่อไปนะ นะครับก็วิธีการใช้งานก็คือจับตรงนี้นะครับแล้วบีบ กดลงไป แล้วก็ลูดเข้าหาตัวเพื่อให้แน่น นะครับตรงนี้รองเท้าก็คือจะแน่น แล้วก็เชือกตรงนี้มันก็จะตกไปด้านหน้าบริเวณตรงนี้ซึ่งถือว่าสะดวกนะไม่วุ่นวายนะครับแล้วก็ถ้าจะ ให้มันคลายก็บีบกดลงไป สไลด์ออกมา ครับ รองเท้าก็จะ แบบนี้ อ่าทีนี้ลองใส่ให้ดูนะครับ โอเคการใส่ก็ง่ายๆครับข้างในนี้จะเป็นผ้าลื่นๆนะครับ สวมลงไป ปึ๊บ แล้วดึงปึ๊บ เสร็จปึ๊บรูด กระชับมากเรียบร้อย เห็นไหมครับ แล้วดูคือมันเป็นทรงมันดู สปอร์ตสวยนะครับกับอีกแบรนด์หนึ่งที่แรกผมสนใจก็คือเป็นคีนซึ่งผมชอบว่าทรงนี้สวยกว่า แล้วก็ตัวนี้ก็มีรูระบาย ด้านข้างแบบนี้นะครับตรงหัวมีปิด ฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะปลอดภัยเวลาเราไป adventure เดิน ลุยภูเขาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เชือกตรงนี้จริงๆมันก็จะเป็นตัวล็อก เหมือนเราผูกเชือกรองเท้าก็สามารถดึงได้อีกเห็นไหม พอดึงปุ๊บมันก็จะรัดแน่นเข้ามาอีกแล้วก็บีบ ใส่มือเดียวได้เลยนะเนี่ยปุ๊บเห็นไหม นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมคิดว่าซื้อมาสำหรับใครที่ชอบคู่เดียวเที่ยวได้ทั้งหมดนะก็เป็นสายทั้งแคมปิ้งเป็น casual ท่องเที่ยวในเมืองก็ได้อยู่นะครับยางนะครับก็เย็บได้ดีนะครับ งานกริปเลยนะ ตัวนี้ของแท้นะครับแล้วก็มีของเทียบที่ราคาไม่ถึงก็จะ พัสดุก็จะแตกต่างกันไป นะครับก็ขึ้นโลโก้ยี่ห้อตรงนี้ รุ่น ยี่ห้อ พื้นพื้นนุ่มมากครับ แล้วก็เป็นลวดลายแบบ เดินป่าได้ แค้มปิ้งได้ ลุยน้ำได้นะครับ ทรงตัวใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคู่รองเท้าที่สำหรับใครที่ชื่นชอบสาย ลุยป่า ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้อยู่นะ แบบท่องเที่ยวแบบประเภทเชิงแบบใช้แบบมอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยว เข้าไปในป่าในดอยก็ถือว่าใส่ได้ ก็เป็นหนึ่งคู่ที่ซื้อมาใช้เองนะครับ อันนี้ Hoka Hopara อยู่ในซีรีส์ Hoka one one ซึ่งผมเคยใช้ก่อนหน้านี้เป็นรุ่น Hoka รุ่น ที่เป็น เดินป่าหุ้มข้อนะ ถูกใจการดีไซน์นะครับ ก็
ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเจ้า Hoka one one Hopara ตัวนี้นะครับ ก็มีลิงก์ที่ผมสั่งจากร้านใน Shopee นะ ก็ลองกดเข้าไปดูนะ แต่ว่าไซส์จะเหลือไม่เยอะนะครับ แล้วก็ราคาร้านนี้ทำค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ ซื้อมาใช้เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่เหมือนว่าหนึ่งคู่เดินทางได้ทั่วไปทำอะไรก็ได้ ผมก็ว่ามันเหมาะกับชีวิตไลฟ์สไตล์ในยุคปัจจุบันนะ ก็ท่องเที่ยวได้ด้วยใช้ในการไปทำงานได้ด้วยในบางจังหวะนะ แล้วก็การดีไซน์ที่มีน้ำหนักเบาแบบนี้ก็สนใจก็ลองสนับสนุนช่องนะครับ ก็กดไปซื้อในลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ